สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดอน สอนระเบียบวัย เจ็ดสิบสาม ครอบครัวแจงหลังมีคนเจอตัวอยู่ลำพังที่พระบาทน้ำพุเผยชีวิตศิลปินเพลงคนดัง ดอน สอนระเบียบ เจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิตวัย เจ็ดสิบสาม ปีที่หายหน้าจากวงการบันเทิงเนื่องจากไม่สบายนาน ยี่สิบเอ็ด ปีดอน สอนระเบียบปัจจุบันยังคงมีชีวิตอยู่แต่ต้องเศร้าหลังจากถูกลูกชายคนที่สองนายนพดลสอนระเบียบซึ่งทำงานเป็นตากล้องคนเบื้องหลังวงการบันเทิงได้จากไปก่อนวัยอันควรสร้างความอาลัยแก่ครอบครัวอย่างมากล่าสุดลืออดีตนักร้องดังฉายาแมวเก้าชีวิตดอน สอนระเบียบถูกส่งตัวมาอยู่ที่สวนวัดพระบาทน้ำพุหลังถูกลูกภรรยาทอดทิ้งไม่มาดูแลดังทางวัดแจงแล้วไม่เป็นความจริงเผยครอบครัวอีกฝ่ายแค่มาทำบุญทั้งนี้ทางด้านวัดพระบาทน้ำพุได้ระบุถึงที่มาของข่าวลือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางครอบครัวของนักร้องดังได้เดินทางมาทำบุญที่วัดก่อนจะเดินทางกลับไปโดยที่อดีตนักร้องดังนั้นไม่ได้ถูกให้มาอยู่ที่ศูนย์แต่อย่างใดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ